สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลบลูดราก้อนลีกครับหรือว่าศึกมังกรฟ้าไทยลีกสามโซนใต้ครับคุณกีฬา
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ครับทีมเจ้าบ้านเงือกสมิหลาสงขลา เอฟ ซี ครับ
ครับ
จะเปิดติลสุรานนท์สเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของ เอ็ม เอช คอนสุราษฎร์ซิตี้ครับ
ครับ
เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ โอ้โหเปิดมา เอ็ม เอช ปักใต้โยน ออกข้างไปเลยครับ ก็ เป็นบอลทุ่มของสงขลาเจ้าบ้านครับ วันนี้ยืนหลังสี่เลยนะ
ครับ
ลูกคอสของเขานี่หายไปนานเลยนะคุณกีฬา
ครับ เชื่อว่าแฟนๆหลายคนคิดถึงแล้วครับ
ใช่ครับจังหวะฟรีคิกจังหวะเตะมุมครับ
อืม
เอาละครับ ยศวัฒน์โยนเข้ามาแล้ว ได้โหม่งด้วยครับโอ้ศิริวัฒน์ ได้โหม่งแต่คือต้องปัดเลยครับ
แม่พี่
เคาะกันไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนแกนมาทางขวาให้นัสลีสวยมากครับนัสลีดึงจังหวะหลอกจ่ายเข้ากลางให้พิรพัฒน์โอ้โหต้องมาตั้งกันใหม่ครับ
แน่นไปหมดครับเกมรับของ เอ็ม เอช Con
ฟิลิปไปวางแล้วเอ้าแล้วได้มงโอ้โหเกือบยุ่งแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ไปปล่อยครับ
แม่
แล้วเป็นยศวัฒน์ที่ได้โมงจังหวะนี้
จังหวะโมงเน่งๆของยศวัฒน์มนทาครับ แต่ว่าบอลมันเข้าข้างตะข่ายไป
โอ้ไม่คิดว่าบอลจะถึงด้วยครับเพราะตรงนั้นเนี่ยมีแนวรับของ
เนี่ยครับ ใช่ครับ
เอ็ม เอส ปากใต้อย่างธนาวุฒิอยู่ เปลี่ยนมาทางซ้ายครับ ศิริวัฒน์ โอ้ไม่เติมก็ไปเองแล้วครับศิริวัฒน์ แล้วเปิดเลยจังหวะนี้นาธานได้โมงอือหือ
โอ้ โห
อยู่ใกล้เหตุการณ์นะ
ครับเนี่ยครับ
อาจจะมองว่านี่ครับจังหวะที่ศิริวัฒน์ได้เปิดมา โอ้นาธานยังหาจังหวะขึ้นโมงได้ครับแต่ว่า ไม่มีน้ำหนักครับ
ครับ
ที่พิรพัฒน์กันทาเก็บได้ครับ ให้มาที่นัสลีนัสลีเปิดสวยครับจังหวะนี้นาธานโอ้โหแล้ว
โอ้โห
ไปชนกันแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
แม่
เอาเลยครับ โยนมายศวัฒน์จังหวะนี้อ้าวแล้วเป็นโอ้โหนพรัตน์ครับ
โอ้โห
โอ้พิรเดชยังแก้ตัวจากสตวัฒน์ พาบอลขึ้นไปเจอกับศิริวัฒน์โดนเลี้ยงจี้ความเร็วของสตวัฒน์น่าสนใจครับ นพรัตน์ เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเกือบเลยครับนี่แหละครับ
แม่
โอ้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ครับสงขลาจะมาเสียเอาแล้วครับ
สัตว์กองหลังของสงขลาเนี่ย อือหือ
นี่ครับ โดนเลี้ยงจี้ครับตรงนั้นมีกฤษณาแต่ว่าสัตวัฒน์ตัดสินใจไปเองครับแล้ววราวุธเตะไปสัตวัฒน์โอ้โหเกือบ
ครับ โอ้โห
ก็ได้ต่อครับพุทธิกุลยกไป เอาแล้วมี ในมุมไกลครับน่าจะเป็นผู้เล่นของ เอ็ม เอส ปากใต้เลยครับ เราก็เตะออกให้ครับ
อืม ก็น่าจะเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยหรือเปล่าครับสำหรับผู้ตัดสินอ่านั่นแหละครับ
ผู้ตัดสินยังไม่ อ่าก็ตัดสินใจเป่าหมดครึ่งแรกเลยครับ โอ้คนที่ล้มลงไปก็คือกฤษดานะ
ครับ
อ่ะก็ จบการแข่งขันในครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของ อ่าสงขลา เอฟ ซี ครับที่ยังเสมอกับ ผู้มาเยือนอย่าง เอ็ม เอส ปักใต้อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
มาดูกันครับว่าสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังจะ ทั้งสองทีมจะแก้เกมยังไง เอ็ม เอส ปักใต้จะได้สวนครับสนั่นให้มาที่ อาริมูแทงจังหวะนี้น่าสนใจครับ เอาเลยครับขึ้นมาครับ สนั่น คอสไป แล้วได้โมงโอ้โหหาจังหวะโมงได้สวยครับ
โอ้โห
น่าจะเป็นกฤษดาแล้วครับใช่ โอ้แล้วต้องเล่นต่อครับโยนมาอ้าวแล้วนาธานได้โมงโอ้โห
โอ้โห แม
แหม่ นี่ครับ โอ้ดูจากนาธานตบหัวตัวเองครับมันน่าจะเสียดายเลยครับนี่ครับ
อืม
โอ้จังหวะสอดเข้าไประหว่างผู้รักษาประตูกับเซนเตอร์ครับ
ครับ
แต่ว่า น้ำ เล่นสั้นมา แล้ว โอ้โหแทงแต่มีนพรัตน์
โอ้โห
แล้ว อาริมูโอ้โหลองน่าสนใจครับอาริมูเนี่ยครับมีโอกาส
ครับ
ยืน คุมโซนได้ดีครับ เอาละครับศิริวัฒน์ลองซัดบ้างโอ้โหน่าสนใจครับโอ้ต้องออกแรงเลยครับพิรเดช
แม่ต้องปัดแล้วโอ้โห
อ้าวโห มา
ครับแต่
จะตึงหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
ดูครับจังหวะที่มีโอกาส ลองซัดไกลเลยแล้ว ดูครับ
โอ้โห นี่ครับ
ไดกิกุชิครับ มีการบ้านให้แก้แน่นอน
แล้ว
ก็ จบเกมการแข่งขันครับ
ครับ
ก็เป็นทางด้านของ เงือกสมิลาสงขลา เอฟ ซี ครับที่เปิดติลสุรานนท์ครับเสมอกับผู้มาเยือนอย่าง ด้ามขวานพิฆาตครับ เอ็ม เอช คอนโซราซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
ถือว่าโอ้โหผลงานยัง ไม่เข้ารูปเข้ารอยเลยครับไดกิกุชิ
ครับ
อืมเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศในสนามมันก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาชม match stat กัน ครับผม